สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าออมาแล้วนะคะป้าออมาตามสัญญานะคะวันนี้ป้าออจะแชร์และแบ่งปันท่ายูท่าที่ประยุกต์มาจากท่าฤาษีดัดตนเป็นท่าที่สองนะคะเมื่อวานเราเป็นท่าที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการนวดนะคะตั้งตั้งหน้าทั้งศีรษะอะไรนะคะวันนี้ก็จะเป็นท่าที่สองค่ะเริ่มเลยนะคะค่ะทำพร้อมกันหรือว่าว่างๆเมื่อไหร่ก็เปิดดูได้นะคะค่ะท่าเตรียมก็นั่งขัดสมาธินะคะแล้วก็มือนะคะ ทำแบบประนมให้ห่างจากอกนะคะให้ห่างจากอกประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ วิธีการบริหารก็ กดเข้านะคะหายใจเข้า พร้อมกับกด ปลายนิ้วลงนะคะสังเกตนะคะกดปลายนิ้วเอามืออีกข้างหนึ่งต้านไว้นะคะ กดมือซ้ายแล้วก็ต้านกันนะคะแล้วก็ปลายนิ้วกดลงนะคะ ค่ะขณะที่เรากด ขมิบก้นหน่อยหนึ่งนะคะหายใจเข้านะคะ ค่ะและผ่อน หนึ่งครั้งนะคะกลับข้างค่ะกดค่ะ กดปลายนิ้วนะคะ หายใจเข้า แล้วค้างไว้พร้อมขมิบก้นด้วยนะคะผ่อนค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะครั้งที่สองทำเหมือนเดิมค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะกดค่ะ ผ่อนค่ะ ครั้งหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ ผ่อนค่ะ สามค่ะกดค่ะ ผ่อนค่ะ หายใจเข้ากดค่ะ ออกค่ะ ปกติเราจะทำสักสิบครั้งแต่วันนี้เราเอาแค่ห้าครั้งพอรู้ท่านะคะ ผ่อนค่ะ อีกครั้งค่ะกดค่ะดัดนิ้วไปค่ะ ต้านกันนะคะ ค่ะขมิบก้น แล้วก็หายใจเข้าไว้นะคะ แล้วก็กลั้นไว้ค่ะผ่อนค่ะ ค่ะนี่คือท่าที่สองนะคะเป็นท่าประนมมือแบบดัดนี่นะคะค่ะเราอย่าไปจำท่ามันเลยค่ะเพราะสมองเราอย่าไม่อยากจำอะไรมากนะคะแค่จำแต่ละท่าได้เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะป้าออก็ดีใจแล้วนะคะอันนี้คือท่าที่สองจบไปแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปท่าที่สามต่อเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>